สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่คิดจะวางแผนมาเที่ยวน่านนะครับ แล้วคืนแรกไม่รู้จะพักที่ไหนนะครับ ผมแนะนำครับ ให้หาที่พักแถวๆ นี้เลยครับ ที่พักแถวๆ ตัวเมืองน่านครับ ห่างจากสนามบินนะครับ ประมาณ 3 กิโลครับ แถวๆ นี้เลยครับ พิกัดนะครับ ใกล้ๆ วัดภูมินทร์ครับ ที่นี่จะมีโฮมสเตย์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาถูกแล้วก็สะอาดด้วย ผมหาได้มาแล้วครับ คืนหนึ่งไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับ แถวๆ นี้นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีตลาดนัดคนเดินนะครับ มีของกินนะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ สไตล์พื้นเมืองนะครับ มาขายเยอะแยะเลย ราคาคือถูกมาก และอาหารคืออร่อยครับทุกคน ผมลองมาแล้วครับ กล้าบอกเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับที่นี่ ในส่วนของวัดภูมินทร์นะครับ ก็สวยงามมากๆ ครับ นี่ครับ ตอนคืนจะมีการฉายไฟอย่างนี้นะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปออกมาสวยๆ เลยครับ ส่วนในวัดนะครับ ผมไม่ได้มาถ่ายภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ว่าสวยมากครับ นี่คือสถานที่นะครับที่เราซื้อของกินมาแล้วนะครับ เราสามารถมานะครับ นั่งเสื่อนะครับ ทานบนขันโตกที่เขาจัดไว้ให้เราได้เลยครับ เขาจะให้เรานะครับ เอาของกินมาวางไว้ที่ขันโตกแล้วกินนะครับ เขาจัดให้เราฟรีๆ เลยครับ ถ้ากลัวโต๊ะขันโตกเต็มนะครับ ก็ให้มาช่วงนะครับ ก่อน 6 โมงเย็นครับ รับรองว่าทุกคนได้กินบนขันโตกแน่นอนครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีดนตรีสดพื้นบ้านเล่นให้เราฟังด้วยนี่ครับ น้องร้องเพลงเพราะมากๆ ครับ เป็นดนตรีพื้นเมืองนะครับ ผมไม่กล้าเอามาลงนะครับ เพราะกลัวจะติดลิขสิทธิ์เนาะ จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ และที่นี่คืออากาศดีมากครับทุกคน เย็นสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวอึดอัดนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ คนก็จะเดินมาเยอะแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากอึดอัดมากนะครับ ก็ให้มาช่วงประมาณ 6 โมงเย็นก็มาเดินได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ